ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มื้อวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ ยายแมวพามาเบิ่งเพิ่นตัดผักกะหล่ำดอก อันก็นี่นี่ปัญหานึง ตัด ตัดแด้เอาทิ่มแด้มาเบิ่งค่ะเนี่ย เป็นเป็นโรคอะ โรคเน่าเนอะ เสียเสียหายค่ะบ่ได้บ่ได้เท่าใดหรอกนี่ ถึงแม้ราคาดีเนาะราคากระหงละร้อยกว่าบาทอยู่แต่ผักเฮาบ่ได้ค่ะ คือเฮาบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างั้นเถอะตัดทิ่มแด้ โอ้นี่นี่เห็นบ่ นั่นเป็นโรคค่ะเนี่ยถ้าเป็นโรคช่วงนี้เอาคืนบ่ได้บ่คือกับตอนช่วงเป็นไส้ปลาคอเนาะ ของอันคุณสถิตท่านเอาคืนได้ค่ะทิ่มน้ำ แต่ ส่วนนี้ เป็นขี้คือกันค่ะแต่เอาคืนแล้วตอนใบมันบ่ดีนะ แต่มาเป็นที่ดอกค่ะบัดเนี้ย ช่วงตัดนี่ก็เลยแยกตัด ตัดทิ่มเป็นเครื่องนะคะเราก็เลือกเอาที่ดอกบ่เป็นเนาะนี่ อย่างจุ่มนี่มีสามดอกไปแล้วค่ะอันนี้อย่างดอกดีอยู่เนาะ นี่ก็คือปัญหาหนึ่งของชาวเกษตรกรเฮ็ดผักเนาะ มีราคาแต่บ่ได้ผักกับบ่ได้เงิน อืมเป็นตัดทิ่มเนาะก็ที่ยายแมวก็มาให้ทอดให้เบิ่งปัญหาเนาะ ปัญหาคือว่าเพิ่นใส่อันที่เป็นน้ำหยังก็ต้องไปถามเพิ่นว่าเป็นเพิ่นเอาพันธุ์หยังมันมาปลูก มันผิดฤดูกาลบ่หรือว่าเป็น มันเน่าเน่า เน่าที่ดอกค่ะ อืม อันราคาผักตอนหน้าหนาวนี่ บ่จำเป็นต้องใส่ชะลอมหรือใส่กระต้าเพราะว่าใส่ถุงก็บ่มีหมอกนะคะเนาะมันบ่เป็นหยัง มันบ่เปียก บางคนใส่ บางวิธีใส่
อย่าไปทายหักขึ้นหน้าเดี๋ยวตอบเขาบ่ได้ เจ้าของบ่ได้หักดอกโดนแล้วเลยบ่รู้ว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นเบอร์รอง
อันเนี้ย
อืม
โอ้อันนี้ได้เป็นเบอร์รองเบอร์รองขายเท่าใด
เบอร์รองหกสิบบาท
โอ้ได้เป็นเบอร์รองส่วนส่วนส่วนหลายบ่
จะ
เจ้า
เบอร์รองบ่หลายดอก
ดี
เบอร์ลงเบอร์หลายเพิ่นตัดทิ่มไหลแล้ว
<laughs> เบอร์รองเบอร์หลายตัดทิ่มหลายแล้ว ส่วนเบอร์รองมันมีมีมีแผลน้อยเดียว
เนี่ยเป็นเบอร์รองนะ
นะเห็นบ่อันนี้ส่วนนี้เป็นเบอร์รอง ที่ยายแมวตัดอันที่เป็นแผลหลายๆนี่เบอร์รองเพิ่นก็บ่เอาเด้อค่ะเด้อเนี่ย
ยิ้มมีไปไข่เขาอย่าง
เอาทิ่ม อืมโอ้
พอถามไอ้ตีมาแล้วผักผู้ใดเนาะเพิ่งเด้อ
แล้ว เอาพันธุ์อย่างเนี้ยพันธุ์อย่างมาปลูก
บ่อัน YouTube บ่เห็นหรอก
อืมอืมเอาพันธุ์อย่างมามาปลูก
อันนี้มันเป็นทองคำ
ทองคำเจ้าว่าเป็นน้ำอย่างที่สาเหตุมันดอกมันเป็น
ผิดฤดูกาล
ผิดฤดูกาลเด้อค่ะเด้อต้องศึกษาดีๆเด้อ ทองคำมาใส่หน้าหนาว อากาศมันบ่ให้ค่ะ มันก็เลยเป็น
มัน มันมักฮ้อน
มันมักฮ้อนว่าก่อนทองคำมักฮ้อนกับฝนบ่
เย้
อืมเลยช่วงนั้นดีทีนี้เอาทองคำมา มันก็สิมีปัญหาดอกเป็นขนอีกเด้อค่ะเนี่ยนะ ขนนี่ก็เป็นเบอร์รองบ่
เดี๋ยวลองอันนี้บ่เอาเอาทิม
เอาทิ่มตีโอ้ย ทิ่มขวา
ผักส่วนนี้รับประกันบ่
อืมเพิ่นคัดดีค่ะ
เอาหิ้มไหลกว่าเอา
ทิมอะไรก็เอาอันไหนบ่ดีบ่เอาไปขายค่ะ กระตาร้อยกว่าอันถุงละร้อยร้อยร้อยเท่าไหร่ขายอันดีอะ
ร้อยยี่สิบร้อยสิบ
ร้อยสิบร้อยยี่เดี๋ยวนี้แต่หักหักไปตัดทิ่มหลายเพราะว่ามันเป็นโรคเนาะ อันนี้เป็นน้ำอากาศมันบ่บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นเซียนผักดอกเนาะเพิ่นก็ปลูกมา แต่ช่วงนี้พาดค่ะเอาเอาพันธุ์มาผิด มาใส่ มาใส่หน้าออกหน้าหนาวพอดีก็เลย แก้ปัญหาบ่ได้ค่ะก็เลย เลือก
แก้ปัญหาคือตามาก
เลือก
ไม่หวัง
อืม คือปลูกรุ่นใหม่ค่ะ
ตามากกับตะมน
เอาออกแล้วก็ตัดรุ่นใหม่ ดอกก็งามอยู่เนาะแต่หักมันเป็นโรคเนี่ย
เออดอกงามก็งามจังแน่นจัง
มา อืมงามจังแน่นจังแต่แบบนี้ทิ่มค่ะตัดทิ่ม
จะเข้าใจผิดไปที
อืมอืมเพิ่นบ่ยัดไปให้กินหรอกเด้อค่ะแต่ซ้ำนี้ก็เพิ่นก็ทิ่ม เสาหุ่นคืนค่ะรุ่นนี้อันหมดหมดแล้วนี่ได้ดอกดีไปเท่าไหร่
เออ ดอกดีได้
พอตันมั้
หกสิบห้าสิบได้เก้าสิบ
อืม
เก้าสิบ
ค่ะได้ทุนคืนอยู่เอารุ่นใหม่ รุ่นใหม่สั่งเบียร์แล้วยัง
สั่งแล้ว
เอาพันอย่างหมาบัดเนี้ย
สุริยะ
เอาสุริยะตีต่อไปสู้แดดตี
สุแดดสู้ฝน
เออสุริยะก็สู้แดด <laughs> ต้องห้ามเพื่อนก็จะแมวบ่ได้ปลูกมาเป็นสิบปีแล้วค่ะดอกปลูกแต่แนวมีเครือเนาะมีขึ้นหาง ขึ้นค้าง ค่ะ
มันยอมแพ้มันยอมแพ้มันเนี่ย
อืมบ่บ่ยอมแพ้ค่ะเกษตรกรนะ มีผิดมีพลาดได้ ก็บอกกันค่ะ เออแล้วก็ห้ามกันบอกกัน พอผิดพลาดมันก็น้อยลงเนาะมัน
สวยๆเบอร์รองสวยๆ
ว่าเบอร์รองสวยๆว่าก่อน <laughs> เบอร์รองสวยๆขายหกสิบบาทนะคะหน่อยจิ้มออกหน่อยเดียวก็ได้ กินได้แล้วค่ะบ่เป็นหยัง
บ่จิ้มเลยล่ะ
บ่สำหรับคนกิน คนเอาไปกินหรือไปขายนะจิ้มออกหน่อยเดียวก็น่าดีแล้ว กล่องนี้เบอร์รอง กล่องนี้เบอร์งามคนใส่ได้คงหัวได้เดี๋ยวนี้ลงราคาบ่
บ่
เขาได้ห้าบาทดิ
สี่บาท
สี่บาทใส่ถุงสี่บาท ไปเบิ่งวิธีใส่เนาะ
บาท
แบกเดะแบกบ้านหนึ่งที แบกฟรีก็
แจกฟรี
แบกฟรีหลานหลานชายมาแบกให้
ได้หลายกว่าอันรับจ้าง
เออได้หลายกว่ารับจ้างกว่า
มันไปบ้านเลยนะป้องมันแม่เปีย
เทียบราคาบ่ได้
เอาเลย
ว่าราคาบ่ได้บางเทียมันก็เอาหลาย
ถุงนึงนี่ประมาณจากดอกสิบดอกบ่
อืม
อืมสิบดอกก็ประมาณ
ไปม่วงบ่ไอ้หวัง
ขนาดมีแต่ใบอันบ่มีใบเนาะมีแต่ดอกอ่ะ ต้นละเป็นโลอ่ะ
โลครึ่งยังว่าใจๆเอาไปสร้างมึงน่ะ
โอ้ถ้าใบบ่เสียหรืออย่างนี้โลครึ่งค่ะต้นนึงอ่ะ อันนี้ใบเหลือน้อยละอันนั้นโลครึ่งคือกัน
อยู่ครึ่งเลย
ได้เอาสั่งไว้ดิสั่งไหมบ่เห็น อืมคุณน่ะอันนี้ดอกใหญ่โลครึ่ง ถ้าโลครึ่งนี่ประมาณแปดดอกเก้าดอก ถุงนึงอะ วิธีใส่ก็รวบห่างแล้วก็ยัดตูด ถุงเบอร์ยี่สิบคูณสามสิบถุงแก๊บๆเดี๋ยวค่าโลเท่าไหร่ โอ้ยี่สิบคูณสามห้าขอโทษค่ะ อันผักกระหล่ำดอกเนาะยี่สิบคูณสามสิบห้าถุงโลเท่าไหร่โลละแปดสิบบอหรือเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าบาท รวบแล้วก็ใส่ทางก้น ใส่ทางข้างค่ะ
มันห้าโลมันสามร้อยเจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ย
อืม
บ้านน้องเราเราเลยแป๊บ
คนใส่นี่กะได้ค่ะแปดดอกเก้าดอกก็ไปสั่งเบิ้งถ้าดอกน้อยขึ้นก็เอาสิบดอกเจียนแล้วก็ฝีมือ มีสองคนใส่ตัดสองคน ค่ะ
มาจากหัวกระโปรง
<laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะยายแมวก็มาทายให้เบิ่งว่าปัญหาของการปลูก
บ่ว่าฮู้ผู้ใดบ่มีคนใส่ติดต่อมา
ฮะ <laughs>
ผู้ใดหาคนงานบ่ได้คนใส่ผักติดต่อมา
อืมเออ
เออ
กับหัวแอดนี่นะ
<laughs> ค่ะอยากรู้ว่าไหลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดหยังแด่เฮ็ดแบบใดแด่ปัญหาการปลูกเป็นหยังไดแด่ก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ